วิธีที่สองตั้งชื่อเป็นชื่อลิงก์ของเราแล้ว แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ หรือว่าขี้เกียจจะต้องมาตั้งชื่อเอง เราก็นะคะใช้ใช้ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ shorten ยู อาร์ แอล ซึ่งระบบมันก็จะรันให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ตัดลิงก์ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะอะลองกดดู กดปึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เห็นไหมคะว่าเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการนึกชื่อหรือว่าตั้งชื่อหรือว่าการที่เราพิมพ์ไปแล้วแล้วก็มีชื่อซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งนะคะ ซึ่งระบบก็จะรันให้เราอัตโนมัติค่ะลิงก์นี้นะคะก็จะมีชื่อ gg.gg/ ค่ะ htojk เราก็สามารถที่จะนำไปวางแล้วก็เปิดได้เหมือนเดิมนะคะสุดท้ายค่ะ นอกเหนือจากการที่เราจะได้ลิงก์แบบสั้นๆไปใช้แล้วนะคะ หากท่านสังเกตด้านล่างนะคะ ท่านจะเจอปุ่มที่บอกว่า QR code for this link ค่ะ เราลองกดเข้าไปดูนะคะปึ๊บท่านสามารถค่ะเซฟหรือนำ QR code นี้ไปใช้ได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันด้วยวิธีการคือ คลิกขวาค่ะ กดนะคะ Save Image as นะคะ หากเราจะนำ QR code นี้ไปใช้บ่อยๆนะคะ เราก็บันทึกลงในอุปกรณ์ของเรานะคะ หรือนะคะเราเพียงแค่ต้องการที่จะเอาไปแปะในหน้าเอกสารของเราโดยที่ไม่เก็บมันเอาไว้ใช้บ่อยๆ เราก็กด copy image ค่ะเห็นไหมคะว่าเพียงไม่กี่ขั้นตอนค่ะ เราก็จะสามารถสร้างลิงก์สั้นๆนะคะ แล้วก็ QR-code ให้กับเว็บไซต์หรือว่าลิงก์หรือว่าเอกสารของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราจะมาดูการแปลงไฟล์เอกสารของเรานะคะที่เราทำการบันทึกไว้ใน Cloud Box ต่างๆนะคะ ให้มันกลายเป็น QR-code แบบที่เราต้องการนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ